มาครับ ด่านไหนเอ่ย เป็นหนองน้ำครับผม นิลการนี่ก็จะเป็นน้องใหม่แล้วครับผม ไปเลย หมานินมาทักทายพี่แมนนี่หน่อยฮะ แล้วก็พี่โทนี่ด้วย ผมจะพังรูก่อนนะ เพราะว่าเราไม่ได้เอาพอเดอร์ไกด์มา
Okay.
เราต้องใจเย็นนิดนึง อุ้ยติมมาถึงบวกเลยเหรอ โหดไปไหมเนี่ยติม ได้นะ ถ้าต้องการ เดี๋ยวจัดให้เลย
เล่นอะไรไม่รู้เรื่อง
ดับเบิลแผล ไอ้เจ้าติมไปไหนละ เมื่อกี้เป็นพี่แมนนี่นะ โดน พี่ไปไหนแล้วนะ เราต้องจำเป็นต้องเก็บติมก่อนนะติมอยู่นู่น ใช้ยาแล้วด้วย ขัดขวางพิธีนิดนึงฮะ
ผีเยอะนะเนี่ย
ไม่ให้ปาก น้องไม่ให้ปาก หมานินเนี่ยตอนพุ่งนะครับเล่นยากมากบอกเลย น้องทำอะไรช้าไปหมดเลยนะ มุดท่อไปแล้วอ่ะเอ้ยโอ่งน่าทุกคนมันจะบั๊กคือมันจะกด E ไม่ติดนะถ้าเมื่อกี้สังเกตดีๆมันจะไม่มีปุ่ม E ให้กดนะครับผม มันเป็นบั๊กที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ มันต้องโจมตีก่อนถึงจะนี่ได้ อุ้ย ถ้าตีไม่โดนเราจบเลยนะ โอเคตายครับผม มาไล่ที่นิพพานนิดหน่อยฮะเดี๋ยวเราจะไป เก็บนิพพานนั่นแหละ ขอไปไล่พิธีนิดนึงนะ โอเค ปีนี้ด้านนู้นมีคนสวดอยู่นะก็คือติมครับผม โอ้ยเดินติด แย่แล้วตอนนี้ ขอเก็บพี่โทนี่ก่อนได้ไหม เอาใครก่อนก็ได้ตอนนี้ พี่แมนนี่ตื่นแล้ว วิ่งมาช่วงตรงกลาง โอเค ตามเลยฮะ เฮ้ยฟันไม่โดนได้ไง ว้าว พีดีเสร็จแล้ว เฮ้ยสองแท่นแล้วเหรอ เดี๋ยว ไวไปไหม โอเค อุ้ยขอจะโดดตาย ไม่เอา น้องนิพาอย่าตรวจนะ ผมไม่ค่อยกลัวเรื่องพิธีสักเท่าไหร่หรอก ผมจะไล่นิพาให้สุดเลย กดอะไรไม่ติดแล้ว ต้องฟันก่อน โอ้โห ติดอีกแล้ว มันชอบวิ่งติดอ่ะทุกคน ตัวน้องมันใหญ่เกิน โยนระยะโจมตีครับผม โดนนิพาจนได้ฮะ โอ้โห เสร็จแล้ว ไม่นะ เราจะโดนกำจัดปิดท้ายคลิปเหรอ พี่แมนวันฮิตนะ โว้ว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  โอเคตายครับผม โอ้เกือบแล้ว ต่อยไม่โดน เฮ้ยตีไม่ได้อีกแล้วโอ้โหอะไรวะเนี่ย นั่นไงมงสายสิญจน์เลยครับผม โอ้โหโคตรแย่เลย กดตีไม่ติด ตายแน่เลยวะ แล้วคือเปิดโล่ไปแล้วด้วยนะไม่ใช่อะไรหรอก ตีมาตีผมมาตีผมมาโอเค ได้เลือดคืนแล้ว ประตูบานนั้นเพิ่งจะเปิดเองไม่ใช่เหรอ
Boom. Bam. Oh, bop.
เอาเรียบร้อยนิพาตีสตัน เกิดเป็นโกโก้คันครับผม เพราะว่าสถานการณ์พลิก ฉีดยา โอเค เมื่อกี้นะครับผมนิพาตีแล้วผมสามารถเปิดโล่ล้างแล้วก็ double hit ติมได้ครับผมทำให้ติมตายนั่นเองนะ โอ้โห ให้มันได้อย่างงี้สิทุกคนโคตรมันเป็นแมตช์ส่งท้ายที่โคตรมันนึกว่าจะหูตกวิ่งหนีกลับบ้านซะแล้ว แต่เราชนะมาได้ครับผม โหทดทานตีคนเลย ทำได้อย่างงี้สิ